บุ๋มปนัดดาเปิดใจครั้งแรกหลังคลอดลูกชาย ตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอเจอเอาเข้าจริงๆถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว สามีดีใจที่ได้ลูกชายลั่นไม่ให้ทำหมัน สามีรอคนต่อไปจะให้ฉันเป็นแม่วัวพันธุ์ดีต่อไม่ได้ บุ๋มแถลงนาทีคลอดเผย เหตุน้องอเล็กยังอยู่ตู้อบอีก 1-2 วัน สามีดีใจที่ได้ลูกชาย ยังไม่ให้ทำหมันแจ้งความแล้ว 8 คน เมื่อเวลาบ่าย 2 วันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่โรงพยาบาลปิยเวช ทางด้านดาราสาวและพิธีกรสาวอย่างแม่บุ๋มปนัดดา แถลงเปิดใจนาทีคลอดลูกชายน้องอเล็กซ์อนันต์อนันทวัน พร้อมเผยชื่อเล่นอเล็กมาจากแม่ ตั้งแต่ได้มีชื่อภาษาอังกฤษ ไม่งั้นชื่อลูกจะเป็นแอนแอนจะได้ชื่ออเล็กซ์อนันต์โดยแม่บุ๋มเนี่ยเล่านาทีตื่นเต้นคลอดลูกในวัย 46 ปี เป็นท้องสองที่ห่างจากการคลอดลูกครั้งแรกเมื่อ 16 ปีที่ผ่านมา นาทีได้ยินเสียงลูกร้องออกมา ฟูในใจเพราะรอมานาน น้ำตาไหลด้วยความดีใจได้เห็นหน้าลูก ส่วนสุขภาพของน้องอเล็กซ์เนื่องจากผ่าคลอดเลยมีน้ำคร่ำค้างอยู่ในปอดนิดนึง น้องหายใจเร็วกว่าปกติ เหนื่อยง่าย เลยยังต้องอยู่ในตู้อบ ให้มีออกซิเจนช่วยนิดหน่อย ยังไม่ได้กอดฟัดกันเต็มที่ ยังไม่ได้ออกมาตอนนี้สำหรับหน้าตาน้องยังดูไม่ออกเหมือนใคร แต่เกิดมามีปานที่มือขวา เหมือนใส่นาฬิกาอยู่ตลอดเวลาจำได้ลูกฉันแน่นอน ผิวขาวเหมือนแม่แต่จมูกหน้าเหมือนพ่อเขา ที่ผ่านมาคุมปกติ อยากมีก็มาก็มา วัย 46 ต้องคิดลูกจะปกติไหม เลยไม่กล้าบอกใคร ถ้าเขาไม่ปกติไม่อยู่ เราก็เสียใจในครอบครัว ถ้าบอกไปแล้วเขาไม่อยู่ คนก็จะไปพูดกันก็โดนอยู่ดี เลยเงียบๆไว้ดีกว่าแต่ที่รู้ทีมงานใครรู้ก็ให้รู้ ไม่ได้ปิดอะไร หลายช่องมาสัมภาษณ์ ก็จับไม่ได้ว่าฉันท้อง ไม่มีใครจับสังเกต เราอาจจะอวบอยู่แล้ว อยากเห็นโมเมนต์เขาวันที่คลอดมาสมบูรณ์แล้วถึงอยากบอกทุกคน เชื่อว่าแม่ 40 กว่าท้องเป็นแบบบุ๋มมาโรงพยาบาลต้องทำมากกว่าคนอื่น การส่งผลเลือดไปตรวจที่อเมริกาว่าเขาจะปกติไหมลุ้นทุกขั้น ผลที่ได้ออกมาเขาจะอยู่กับเราหรือเปล่า อัลตราซาวด์ทุกครั้งก็รุ้นเขาจะปลอดภัยไหม เขาโตมากกว่าเด็กเกณฑ์เดียวกัน ตอนท้องเป็นโควิดท้อง 5 เดือน ต้องมาลุมบุ๋มตอนนั้นรักษาอาการเลยหนักกินยาไม่ได้ น้ำหนักลงไป 5 กิโล ช่วงเป็นโควิด ช่วงนั้นเหนื่อยกับแพทย์ เครียดกันพอสมควร บุ๋มยังเล่าตอนน้ำท่วมยังลงพื้นที่ทีมงานไม่ทราบเลยว่าบุ๋มท้อง จะโทษเขาไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ ตอนไปอ่างทองก็ท้อง7 เดือนกว่าแล้วหมอบอกให้ทำตัวตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ไม่ใช่ปกติของบุ๋มปนัดดา เขามารู้ที่หลังก็ตกใจ ตอนไปท้องอยู่หรอ ลูกออกมาก็เป็นกู้ภัยเหมือนบุ๋มแหละ บุ๋มบอกด้วยว่าไม่ถือเคล็ดแค่กลัวเรื่องของน้อง ทีมงานช่อง 9 เพิ่งมารู้วันลอยกระทง ลูกชายมาธรรมชาติ ใช้นามสกุลพ่อ พ่อเขาดีใจมาก เพราะว่ามีลูกสาว3 คนแล้ว เขาก็ดีใจได้ลูกชาย ตอนในห้องคลอดเขาถามว่ารู้สึกยังไง เขาบอกเดี๋ยวรอคนต่อไป จะให้ฉันเป็นแม่วัวพันธุ์ดีหรอ ไม่ได้ เขาทำอสังหา เขาซื้อที่ดินไว้เยอะ อยากได้ใครสักคนมาดูแล จริงๆ ชายหรือหญิงก็ได้สำหรับบุ๋ม เราไม่สนน้องเกิดมายังไง ขอแค่น้องมีความสุขไหม คุณชายไม่ยอมให้ฉันทำหมัน คนที่บ้านบอกให้ทำกลัวติดอีก ทำไมหาสามีมีกล้ามอีกแล้ว ผู้หญิงทุกคนมีสเปคของตัวเอง จากนี้เตรียมตัวโปรเจกต์หลายอย่าง ถ่ายละครค้างอยู่ หนังหลายเรื่อง เปิดข้าวแกง 10 บาทนางงาม เดือนแรกขอก่อนแผลยังไม่ได้ ตอนนี้น้องยังมีภาวะหายใจเร็ว ยังออกมาไม่ได้ ให้ออกซิเจนอีกสักวันสองวัน พอเขานั่งเฝ้าอยู่ ลูก4ลูกบุญธรรม9ดูแลทุกคนเติบโตมาอย่างดี ไม่ต้องห่วงอเล็กซ์ ดีเลิศแน่นอน ส่วนคอมเมนต์ด้านลบๆต่างๆนานา ตอนนี้ล่างแล้ว ผู้ชาย 49 ผู้หญิง 46 จะไปยื่นแต่งงานมันไม่ไหว เอาตังไปจ่ายค่าเทอมลูกดีกว่า ไม่ได้ซุ่มเงียบแต่ง พี่ก๊อตเขาไม่ชอบออกสื่อกับเรา แต่งมา2 ปีแล้ว ตั้งใจมีลูก ถ้ามีก็ได้ ก็มีไม่ได้แอบแต่งอะไร เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็กินข้าวในครอบครัวพอ ขณะที่มีคนส่งคอมเมนต์ไว้กันทั้งคืน พี่ก๊อตตื่นมาบอกไปสนใจโซเชียลทำไม โดนเทศไปหนึ่งกัน โลกเราก็เท่านี้ อย่าไปสนใจคำพูดคนอื่น สนใจตัวเราปัจจุบันดีกว่า แจ้งความแล้วประมาณ 7-8 คน มีคนติดต่อมาว่าเฟซปลอม คุณก็ไปแจ้งความ บุ๋มล่างฟ้องแล้ว ต้องรวมพลังกัน อาสยามเขาก็ฟ้อง เป็นประวัติการ พี่ๆดาราโทรมากันบอกว่า บุ๋มอย่ายอม ที่ผ่านมาบุ๋มไม่เคยฟ้อง เขาบอกบุ๋มผิดอะไรที่มีลูกกับสามีตัวเอง บุ๋มผิดอะไร ทำไมต้องด่ากันแรง ทำไมต้องมาเจอดราม่าก่อนคลอด ค่อนข้างหนักใจฟ้องแล้วเรียบร้อย งานนี้ก็ต้องบอกว่าคุณสามีเนี่ยถึงกับออกปากเลยทีเดียวว่าจะรอคนต่อไปนั่นเองค่ะ แล้วยังเบรกบุ๋มอีกด้วยว่ายังไม่ให้ทำหมันเพราะว่าไม่ให้ทำนั่นเองค่ะ เพราะว่าอยากมีลูกอีกคนต่อไปค่ะ ยังไงก็ต้องมารอรุ้นกันนะคะว่าคุณแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยจะมีลูกคนที่3อีกเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ส่วนเรื่องคอมเมนต์ด้านลบๆแน่นอนว่าสาวบุ๋มปนัดดาเนี่ยจัดการฟ้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ